แม้ว่าไดโนเสาร์จะสูญพันธุ์มานานแล้วก็ตาม แต่ทุกวันนี้ก็ยังมีหลายคนเชื่อว่าไดโนเสาร์ยังคงมีชีวิตอยู่ เห็นได้จากรายงานการอ้างว่าได้พบเห็นไดโนเสาร์จากทั่วโลกในฐานะสัตว์ลึกลับ แต่ก็ยังมีสัตว์ลึกลับขนาดใหญ่อีกมากมายที่หลายคนไม่เคยรู้จัก ซุกซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆทั่วโลกที่หลายคนสำรวจไม่ถึง ตามรอยสัตว์ลึกลับจากทั่วโลก มาปินกัวรี ในขณะที่คุณได้ยินเสียงของมัน ขนของคุณต้องลุกตั้งชัน มานูเอลได้อ้างว่าเขาได้เผชิญหน้ากับสัตว์ลึกลับในอเมริกาใต้ที่เป็นที่รู้จักกันในชื่อมาปินกัวรี จากเนื้อหาในนิตยสารได้เขียนไว้ว่ามันทำให้นักล่าที่มีประสบการณ์อย่างเขาต้องวิ่งไปซ่อนตัวอยู่ในแม่น้ำ และเขาได้ยินเสียงร้องสี่ครั้งที่ดังมาก ก่อนที่มันจะหนีไป บางคนเปรียบเทียบว่าเจ้ามาปินกัวรีคือบิ๊กฟุตของอเมริกาใต้ และอธิบายว่ามันเหมือนตัวสล็อตยักษ์ที่มีขนาดใหญ่ยิ่งกว่าช้าง มีกรงเล็บโค้งขนาดใหญ่ มีขนสีแดงและกลิ่นที่เหม็นมากแน่นอนหลายคนเชื่อว่าเจ้ามาปินกัวรีก็คือสล็อตยักษ์โบราณที่รอดชีวิตมาได้ หลังจากที่พวกมันสูญพันธุ์ไปกว่า ห้าพัน ปีที่ผ่านมา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นักสัตวศาสตร์เดวิดโอเรนได้พยายามทำการสำรวจเพื่อไขปริศนาของป่าฝนแห่งอเมซอนทางตะวันตก เขาพยายามตามรอยมาปินกัวรีและได้รวบรวมคำกล่าวอ้างของพยานกว่า หนึ่งร้อย ปีที่อ้างว่าพบเห็นสิ่งมีชีวิตดังกล่าวการค้นหาประสบความล้มเหลว แม้ว่าเขาจะไม่พบตัวมาปินกัวรี เขาพบแต่บางส่วนของรอยเท้า เส้นขนของหนูบางชนิด และอุจจาระที่ต่อมาถูกระบุว่าเป็นของตัวนิ่มยักษ์ แต่เขาเชื่อว่าสายพันธุ์หนึ่งของตัวสล็อตยังคงมีชีวิตรอดอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นตัวแทนสุดท้ายของสัตว์ยักษ์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ลุกวาต้า ลูกวาต้าเป็นสัตว์ลึกลับของซูดาน โดยกล่าวว่ามันแฝงตัวอยู่ในหนองน้ำและอยู่รอบๆทะเลสาบ ลักษณะของมันเป็นงูที่มีขนาดใหญ่มาก มีความยาวถึง สามสิบ เมตร โดยในบทความเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้บรรยายถึงมันเอาไว้ว่าตาของมันกระพริบดังเปลวไฟอันตราย มันกินคนและกินสัตว์ขนาดใหญ่ ซึ่งมันคว้าด้วยสิ่งที่คล้ายหนวดที่โผล่ออกมาจากปากและจมูกของมัน แสดงให้เห็นว่าเจ้างูยักษ์นี้ไม่ได้เหมือนสัตว์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ใดๆ แต่กระนั้นมีการสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพวกไดโนเสาร์ที่หัวขนาดเล็กแต่คอยาว อย่างสัตว์จำพวกจระเข้ อะแพโทซอรัส หรืออาจจะเป็นเพลซิโอซอร์ ลูกวาตาเป็นที่รู้จักกันดีในอูกันดา ชนเผ่าที่รู้จักมันต่างหวาดกลัวมันมาก ถึงขนาดต้องมีการบูชายัญแกะและวัวให้แก่สัตว์ร้าย เพื่อไม่ให้มันโผล่มากินพวกเขา เพลซิโอซอร์ในญี่ปุ่น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เรือประมงญี่ปุ่นซุยโยมารู ได้ออกเดินทางค้นหาปลาทูอยู่ใกล้อ่าวนอกชายฝั่งของประเทศนิวซีแลนด์ ทันใดนั้นอวนได้ลากสิ่งแปลกประหลาดขนาดใหญ่ขึ้นมาจากท้องทะเลลึก มันเป็นซากเน่าเปื่อยรูปร่างประหลาดที่ไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไร มันมีรูปร่างเหมือนไดโนเสาร์คอยาวเพลซิโอซอร์ ซึ่งต่อมารัฐบาลญี่ปุ่นได้ออกสแตมป์ที่ระลึกการค้นพบซากนี้ แสดงให้เห็นว่าตอนนั้นมันเป็นข่าวที่โด่งดังมากขนาดไหน แน่นอนว่าสื่อพยายามประโคมข่าวว่าไดโนเสาร์ยังมีชีวิตอยู่ นักวิทยาศาสตร์ก็ยังคงถกเถียงกันว่าซากที่ว่านั้นคืออะไรกันแน่ แต่หากดูลักษณะของซากเชื่อว่ามันเป็นฉลามบาสกินขนาดใหญ่ที่เน่าเปื่อยจนหัวหลุด และเนื้อบางส่วนถูกปลารุมกินจนออกมาคล้ายไดโนเสาร์คอยาว แต่น่าเสียดายซากที่ว่านั้นลูกเรือได้นำไปทิ้งในท้องทะเลเพราะไม่สามารถทนกลิ่นเหม็นได้ ผลก็คือซากดังกล่าวยังคงลึกลับจนถึงปัจจุบัน เสือควีนส์แลนด์ เป็นสัตว์ลึกลับที่อาศัยอยู่ในออสเตรเลียในรัฐควีนส์แลนด์ ซึ่งชาวพื้นเมืองรู้จักกันดี รูปร่างเหมือนแมวขนาดใหญ่ขนาดพอๆกับเยอรมันเชพเพิร์ด และเป็นสัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้อง โดยมันเป็นที่สนใจของการตั้งถิ่นฐานของคนผิวขาวในยุค หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ และมีการกล่าวอ้างว่าพบเห็นมันอย่างสับสนในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เครก แบล็ก ได้อ้างว่าเห็นตัวเมียมีลูกอยู่ในถุงกระเป๋าหน้าท้องในอุทยานแห่งชาติเบนโลมอนต์ นักเดินทางที่ชื่อริลล่ามาติน ได้ถ่ายภาพที่เชื่อว่าเป็นภาพเสือควีนส์แลนด์ได้ ในขณะที่มันโผล่ออกมาจากพุ่มไม้ จนบัดนี้ผู้เชี่ยวชาญก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่ามันเป็นภาพจริงหรือภาพปลอม แน่นอนว่ามีทฤษฎีมากมายเกี่ยวกับตัวตนของเสือควีนส์แลนด์นี้ ว่าน่าจะเป็นพวกสายพันธุ์ของไทลาโคลีโอ หรือสิงโตมาซูเพียลที่รอดจากการสูญพันธุ์มาได้ หลายคนเชื่อว่าเสือควีนส์แลนด์คือเสือทัสมาเนียที่มีชื่อเสียงที่สูญพันธุ์ไปแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ไคไอมูนู หนึ่งในไดโนเสาร์ที่แปลกประหลาดที่เคยอาศัยอยู่บนโลกของเรา เทอริไซโนซอรัส เป็นส่วนผสมที่แปลกประหลาดของม้าและนก และมีกรงเล็บที่แหลมยาว แน่นอนว่าไดโนเสาร์ชนิดที่ว่าสูญพันธุ์ไปนานแล้ว แต่อย่างไรก็ตามบนเกาะเล็กๆของเวสต์นิวบริเตน ในปาปัวนิวกินีก็ยังพบเห็นสัตว์ลึกลับในลักษณะที่ว่า ตามคำกล่าวอ้างของกลุ่มชาวพื้นเมืองที่อาศัยบนเกาะ ได้พบเห็นสิ่งมีชีวิตตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มันมีขนาดใหญ่คล้ายสัตว์เลื้อยคลาน หางยาว คอยาว มีหัวเหมือนเต่า สามารถเดินได้สองขา แต่เดินช้าและผิวเรียบสีน้ำตาลเงา ที่น่ากลัวมากก็คือกรงเล็บของมัน ซึ่งเจ้าสัตว์ที่ว่ายังสามารถว่ายน้ำข้ามเกาะได้อย่างสบาย ทุกวันนี้ปาปัวนิวกินียังคงเป็นสถานที่ที่เชื่อว่ามีเจ้าสัตว์ลึกลับตัวนี้ซุกซ่อนอยู่ กาซิก้า ตำนานของกาซิก้าได้เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เมื่อมีการพิมพ์รายงานการเดินทางของมองตันนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษที่ได้เดินทางไปสำรวจที่ภูเขาอัลเบิร์ตทางตะวันตกของเกาะบริติช ที่นั่นพวกเขาได้ค้นพบสัตว์ตัวหนึ่งที่ต่อมารู้จักในชื่อมองตันกาซิก้า คำว่ากาซิก้าหมายถึงปีศาจหมูซึ่งมีรูปร่างเหมือนสมเสร็จ คือจมูกที่ยาวเหมือนงวงแต่มีขนาดใหญ่มาก โดยเนื้อหาของรายงานได้อ้างถึงการเดินทางของมองตัน เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก เขาได้สำรวจและพบสัตว์ประหลาดที่กำลังโจมตีหมู่บ้านของชนเผ่าพิกมี่ เขาตามหามันจนเจอและส่องไฟไปที่มัน กาซิก้าขนาดยักษ์ได้หันไปมองเขา ขาหลังอันใหญ่ยักษ์ของมันตะกุยอากาศ ความสูงของมันคือ ยี่สิบห้า ฟุตในเวลาที่มันยืนเต็มที่ กระสุนสองนัดของมองตันดูเหมือนจะทำให้ไหล่ของสัตว์ยักษ์นั้นเลือดออก ก่อนที่มองตันจะโหลดกระสุน เจ้าสัตว์ตัวนั้นก็หันกลับแล้ววิ่งหนีไป ในเวลานั้นมืดเกินไปที่จะตามมันทัน และมองตันก็ไม่ได้พบเห็นมันอีกเลย และเชื่อว่าตัวจริงของกาซิก้าก็คือไดโปรโตดอนที่เคยมีชีวิตอยู่ในยุคไพลโตซีน ซึ่งเป็นสัตว์กระเป๋าหน้าท้องที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งต่อมามีการค้นพบรอยเท้ายักษ์ของกาซิก้า และมีการอ้างว่ามีความคล้ายคลึงกับรอยเท้าของไดโปรโตดอน แต่น่าเสียดายที่ไม่ได้มีการศึกษาเรื่องนี้แบบลงรายละเอียดมากนัก แม้จะพบหลักฐานมากมาย แต่ตัวกาซิก้าก็ยังคงลึกลับ งูบู ในปี สองพัน วิลเลียม เจ กิบบอนส์ และเดวิด โวเอเซล ได้เดินทางไปแคเมรูนเพื่อทำการวิจัยหาตัวตนของสัตว์ชนิดหนึ่ง หากแต่พวกเขาได้รับข้อมูลจากชนเผ่าพิกมี่ พวกเขายังพบว่ายังมีสัตว์ลึกลับชนิดอื่นในพื้นที่นี้อีก โดยสิ่งมีชีวิตตัวนี้สามารถต่อสู้กับช้างได้อย่างสบาย โดยมันถูกเรียกว่างูบู แต่ชนเผ่าพิกมี่ได้บอกว่าสิ่งที่แตกต่างคือมันมีเขาอยู่รอบหัวถึงหกเขา จึงทำให้นึกถึงไดโนเสาร์พันธุ์ไทราโคซอรัส ไดโนเสาร์ที่มีชีวิตอยู่ในยุคปลายครีเทเชียส หรือไม่ก็ไทรเซราทอปส์ที่เรารู้จักกันดี เราพบว่าเมื่อพวกเขาเห็นภาพวาดของไทรเซราทอปส์ พวกเขาได้แย้งว่ามันเหมือนงูบู ทั้งที่มันไม่ได้มีเขามากขนาดนั้น อีกทั้งสถานที่นั้นไม่มีทางมีไทรเซราทอปส์แน่นอน ฟอสซิลของสไตราโคซอรัสไม่เคยถูกพบนอกทวีปอเมริกาเหนือ อีกทั้งชาวพื้นเมืองในพื้นที่อธิบายลักษณะของสัตว์ลึกลับตัวนี้แตกต่างกัน ดังนั้นตัวจริงของสัตว์ลึกลับที่ว่านี้น่าจะเป็นไดโนเสาร์พันธุ์สเตโกซอรัสและเคนโทรซอรัส ซึ่งอย่างน้อยก็น่าจะมีความเหมาะสมมากกว่า เพราะมีการพบฟอสซิลสเตโกซอรัสในแอฟริกา เควซันโคแอตลาส นอร์โธรพี วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันหนึ่ง ชายอายุ สิบเก้า ปีคนหนึ่งได้ขับรถไปเพนซิลเวเนีย และเขาได้เห็นอะไรบางอย่างเหมือนธงที่โบกสะบัดในพายุ เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมองก็ต้องประหลาดใจ สิ่งที่เขาเห็นเหมือนนกขนาดใหญ่ สูงถึง ห้า เมตร และมันมีคอที่ยาว มันบินอยู่เหนือรถของเขา อีกไม่กี่เดือนต่อมาพยานคนหนึ่งได้อ้างว่าได้เห็นสิ่งมีชีวิตคล้ายกันในกรีนสวิลล์ รายงานยังสอดคล้องกับเหตุการณ์เท็กซัสในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เมื่อมีคนเห็นนกลักษณะนี้อย่างต่อเนื่อง และทุกกรณีต่างเล่าว่าสิ่งมีชีวิตนั้นคล้ายเทอโรซอร์ ที่น่าสนใจคือบริเวณที่พบนั้นอยู่ใกล้กับฟอสซิลของเควซันโคแอตลาส ซึ่งเป็นชนิดที่ใหญ่ที่สุดของเทอโรซอร์ที่ถูกค้นพบเป็นครั้งแรก เทอโรซอร์มักปรากฏในสถานที่ใกล้คลื่นทะเล มีพยานคนหนึ่งอ้างว่าได้เห็นนกโจรสลัด แต่มันมีขนาดใหญ่กว่ามากถึง สองจุดห้า เมตร และมีขนสีเทาหรืออาจจะมีแต่หนัง เพราะมองจากระยะไกลจึงเห็นไม่ชัด และนกที่ว่าแทบจะไม่เคยเหยียบบนพื้นดิน นอกจากนี้ที่แอฟริกาในคองโก แซมเบีย และภูมิภาคโดยรอบ ได้มีการพบเห็นคองกามาโต ที่รูปร่างคล้ายไดโนเสาร์ชนิดที่บินได้ ไม่มีขน ผิวเรียบ และมีจะงอยปากที่มีฟัน และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ที่โกลด์โคสต์ นักสำรวจชาวอังกฤษได้ยินเรื่องราวของซูซาบอนซาม มันเป็นค้างคาวยักษ์สูงเท่ามนุษย์และมีปีกที่ใหญ่มาก แน่นอนว่ามีข้อสันนิษฐานมากมายเกี่ยวกับคองกามาโต อาจเป็นกลุ่มของเควสเซนโคแอตลาสที่มีความสูงพอๆกับยีราฟ เป็นสัตว์ที่บินได้ที่ใหญ่ที่สุด อาจจะเป็นแร้ง หรือไม่ก็นกกระสาธรรมดา หรือนกขนาดใหญ่ชนิดอื่นๆ ที่ลวงให้คนเห็นเข้าใจผิด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ศาสตราจารย์รอย แมคคาน ได้นำคณะเดินทางเข้ามาในทะเลทรายนามิเบีย เพื่อตรวจสอบรายงานที่น่าสนใจของสิ่งมีชีวิตที่เหมือนนก สูง เก้า เมตรที่ร่อนผ่านอากาศ จากคำบอกเล่าของพยานได้อ้างว่ามันมักปรากฏตัวในตอนค่ำบินระหว่างภูเขาสองลูก บางคนอ้างว่ามันมีปีกประหลาดสามารถส่องแสงในที่มืดได้ แม้ว่าผลสุดท้ายภารกิจการสำรวจไม่ประสบความสำเร็จในการหาสิ่งมีชีวิตนั้น แต่สมาชิกคนหนึ่งในทีมได้อ้างว่าเห็นมันจากระยะไกลโดยบอกว่ามันมีรูปร่างเหมือนเครื่องร่อนยักษ์สีดำที่มีรอยสีขาวในบางส่วน ไททันโอโบอา เป็นงูยักษ์ก่อนประวัติศาสตร์โดยมีความยาวเฉลี่ยประมาณ สิบสาม เมตร หนักถึง สอง ตัน ทำให้กลายเป็นงูที่ใหญ่ที่สุดที่รู้จักกันทางวิทยาศาสตร์ ซากฟอสซิลของมันถูกพบอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือโคลัมเบียและอเมริกากลาง หัวหน้าคณะสำรวจมหาวิทยาลัยโตรอนโต ผู้ค้นพบฟอสซิลครั้งแรกได้กล่าวว่าทำได้แค่กรีดร้องเมื่อเขาเห็นขนาดของฟอสซิล ดังนั้นไม่แปลกใจแต่อย่างใดที่อเมซอนมีตำนานงูยักษ์ขนาดใหญ่กว่างูยักษ์ที่เรารู้จัก ชาวพื้นเมืองของอเมซอนเรียกมันว่ายาคูมาม่าที่แปลว่าแม่น้ำ มีรายงานพบเห็นตั้งแต่ ห้าสิบ เมตร แต่ขนาดจริงที่พบมากที่สุดน่าจะเป็น สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เมตร มีรูปร่างลักษณะและมีพฤติกรรมคล้ายงูอนาคอนดา แต่ไม่มีใครยืนยันการมีตัวตนของมัน มีหลายคนเชื่อว่ายาคูมาม่าน่าจะเป็นงูอนาคอนดายักษ์ ซึ่งหมายความว่าวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถยืนยันขีดจำกัดการเจริญเติบโตของมันได้ ว่าขนาดที่แท้จริงโตเต็มวัยของมันมีขนาดเท่าไหร่กันแน่ หรืออาจเป็นสายพันธุ์ใหม่ของงู หรือยุคก่อนประวัติศาสตร์การอยู่รอดของไททันโอโบอา ในปี สองพันเก้า ชาวไอร์แลนด์เหนือที่ชื่อมาวอร์เนอร์ และลูกชายของเขาเกรกได้เดินทางมายังพื้นที่เพื่อพยายามถ่ายภาพของสิ่งมีชีวิตที่นั่น ทีมงานได้ดำเนินการสำรวจทางอากาศบริเวณรอบๆหลังจาก สิบสอง ชั่วโมง หลายร้อยภาพยังคงถ่ายไปเรื่อยๆ และไม่กี่ชั่วโมงต่อมากล้องวิดีโอได้จับภาพของสิ่งที่พวกเขาอ้างว่าเป็นงูขนาดใหญ่ประมาณ สี่สิบ เมตร และกว้างเกือบ สอง เมตร ในขณะที่งูยักษ์อนาคอนดาสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดนั้นคืองูอนาคอนดาเขียว ใหญ่สุดประมาณ สิบเจ็ด เมตร แต่ภาพถ่ายของวอร์เนอร์และลูกชายนั้นชัดเจนว่ายังมีงูยักษ์ใหญ่กว่า สี่สิบ เมตร อยู่ในป่าอเมซอน และพวกเขายังมีการวางแผนที่จะตามล่าสัตว์ประหลาดตัวนี้ ด้วยการถ่ายภาพแบบจับความร้อนในพื้นที่ที่พวกเขาพบงู แต่จนบัดนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานใหม่ เบอรันยอ ที่ออสเตรเลียมีสัตว์ลึกลับตัวหนึ่งที่มีขนาดใหญ่และน่ากลัว ชาวพื้นเมืองเรียกมันว่าเบอรันยอ มันมีรูปร่างเป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ เท้ากับขาที่แข็งแกร่ง ตลอดปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เจ้าของวัวในออสเตรเลียได้อ้างว่ามีอะไรบางอย่างโจมตีฝูงสัตว์เลี้ยงของพวกเขา และทิ้งรอยเท้าขนาดใหญ่เอาไว้ และหนึ่งในปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งที่สุดได้เกิดขึ้นใกล้แม่น้ำแม็กอาเธอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ริมแม่น้ำมีพยานคนหนึ่งได้ยินเสียงฟึดฟัด และได้เห็นเงาของสัตว์ประหลาดร่างสูงใหญ่ มันหนีเข้าไปในพื้นที่ใกล้เคียง และรุ่งเช้าก็พบว่าวัวหลายตัวถูกฆ่า บางตัวถูกกินและเหลือซากไว้ครึ่งตัว หลายคนเชื่อว่าสัตว์ลึกลับตัวนี้น่าจะเป็นอัลโลซอรัส ไดโนเสาร์นักล่าก่อนยุคไทแรนโนซอรัส หรือไม่ก็ยูทาแรปเตอร์ ตำนานของสัตว์ลึกลับตัวนี้แม้จะมีความแตกต่างกัน แต่ที่น่าทึ่งก็คือช่วงเวลาที่สอดคล้องกัน และทำให้เชื่อว่าออสเตรเลียน่าจะมีไทแรนโนซอรัสซุกซ่อนอยู่ก็เป็นได้อย่าลืมกด subscribe เพื่อรับชมเรื่องเล่าจากความมืด และถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ให้พี่นานาด้วยนะคะ